สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ 19 มกราคม 2558 ราคาทองคำยังคงมีแรงซื้อเข้ามาอย่างหนาแน่นนะคะ ปรับตัวขึ้นแรงติดต่อกันเป็นวันที่2นะทำจุดสูงสุดในรอบ 4 เดือนที่ 1,281 ดอลลาร์ในวันศุกร์นะคะ ปิดตลาดเมื่อคืนวันศุกร์ที่ 1,279 ดอลลาร์นะคะเพิ่มขึ้นมา16 ดอลลาร์นะคะก็จากการที่ธนาคารกลางสวิสตัดสินใจยกเลิกการกำหนดเพดานนะคะอัตราแลกเปลี่ยนเงินฟรังก์สวิสต่อยูโรเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างสร้างความประหลาดใจให้กับตลาดนะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะการเปลี่ยนแปลงเรื่องนโยบายอัตราแลกเปลี่ยน นั้นก็ยังเกิดความปั่นป่วนในตลาดการเงินแล้วก็ตลาดหุ้นนะคะเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้า สู่สินทรัพย์ปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าเงินดอลลาร์เองนะคะ กองทุน SPDR นะคะซึ่งเป็นกองทุน ETF ทองคำรายใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะคะ มีการเพิ่มการถือทองคำนะคะในวันศุกร์เนี่ยก็เพิ่มการถือทองอีก13 ตันนะคะก็ตั้งแต่วันพฤหัสต่อเนื่องมาถึงวันศุกร์เนี่ยก็มีการถือทองเพิ่มขึ้นถึง 23 ตันนะคะตรงนี้ก็ส่งสัญญาณที่ดีนะคะเพราะว่ากองทุน ETF ทองคำเนี่ย ก็เป็นการลงทุนของนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นสถาบันแล้วก็นักลงทุนรายใหญ่นะคะในทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะตรงนี้ก็ ถือว่านะคะมีโอกาสเหมือนกันที่จะทำให้ราคาทองคำเนี่ย ปรับตัวขึ้นได้นะคะกองทุน ETF ทองคำนะมีความสำคัญในช่วงที่ราคาทองคำนะเป็นขาขึ้นมายาวนาน 12 ปีนะคะก็ มีการเพิ่มการถือทองอย่างค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าปี 2556 นะคะ 2 ปีที่แล้วก็ราคาทองคำเริ่มเป็นขาลงแล้วก็ปรับตัวลง ถึง 28% ในรูปเงินดอลลาร์นะคะก็เป็นสาเหตุหลักจากกองทุน ETF ทองคำเนี่ยขายทองออกมารวมๆแล้ว 800 กว่าตันนะคะ SPDR ก็ขายทองออกมาประมาณ 550 ตัน นะคะตรงนี้ก็เรียนว่าเป็นสัญญาณที่ดีทีเดียวนะคะ การที่ธนาคารกลางสวิสนะคะ ตัดสินใจนะคะยกเลิกการกำหนดเพดานอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ก็ตลาดตีความนะคะก็เพื่อเป็นการเตรียมรองรับนะคะการประชุมธนาคาร ECB ในวันพฤหัสนี้นะคะอาจจะมีการออกมาตรการซื้อพันธบัตรรัฐบาลหรือว่ามาตรการ QE นะคะแล้วก็น่าจะมีการพิมพ์เงินออกมาเป็นปริมาณ มหาศาลเหมือนกันนะคะเขาคาดว่าน่าจะเป็นก้อนใหญ่ทีเดียว นะคะก็จับตาดูแล้วกันนะคะก็คง กระทบพอสมควรนะคะ จริงๆการที่ เงินยูโรนะคะ มีปริมาณมากขึ้นนะคะก็ทำให้เงินยูโรเนี่ยแนวโน้มอ่อนค่าลงนะคะอย่างที่ตลาดคาดการไว้แล้วแล้วก็จริงๆเป็นการส่งผลรบกับราคาทองคำนะคะแต่ด้วย การที่ทางการกลางสวิสนะประกาศยกเลิกเนี่ยนะคะมันทำให้ตลาดการเงินไม่มีความแน่นอนนะคะในเรื่องนี้นะคะประกอบกับเศรษฐกิจโลก นะคะก็ชะลอตัวลงนะคะเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาอาจจะเห็นมีการฟื้นตัวแต่ว่าของยุโรปญี่ปุ่นนะคะแล้วก็จีนก็ชะลอตัวลงนะคะแนวโน้มราคาทองคำสัปดาห์นี้เรามีโอกาสที่จะ เห็นใกล้ๆ 1,300 ดอลลาร์นะคะก่อนที่จะถึง 1,300 ดอลลาร์ก็จะมีแนวต้านที่ 1,290 ดอลลาร์นะคะส่วนแนวรับ อยู่ที่ 1,270 แล้วก็ 1,255 ดอลลาร์นะคะ ก็คนที่เปิดซื้อไว้นะคะจริงๆก็ถือครองต่อไปก่อนก็ได้นะคะ คนที่ยังไม่มีนะปรับฐานลงมาที่ 1,265 ถึง 1,270 ดอลลาร์นะคะแล้วก็แนวรับหนึ่ง 1,255 ดอลลาร์นะคะเปิดมาซื้อได้นะคะ สำหรับตลาดหุ้นนะคะก็ ต้องบอกว่าอาจจะค่อนข้างจะได้รับผลกระทบ นะคะก็ปั่นป่วนมาสมควรนะคะใน วันศุกร์นะคะก็มีการปรับตัวลงกันทั่วหน้านะคะก็เป็นธรรมดานะคะก็เป็นการลดสินทรัพย์เสี่ยงลงนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาต้องบอกว่าบรรดาโบรกเกอร์แล้วก็กองทุน hedge fund เนี่ยก็ขาดทุนมหาศาลเหมือนกันนะคะจากที่ทางการกลางสวิสตัดสินใจยกเลิกเพดานอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ นักลงทุนรายย่อยนะคะกับสถาบันนะปรากฏว่า ก็ซื้อสุทธิเข้ามาในตลาดทุนไทยนะคะวันศุกร์ที่ผ่านมา ซื้อสุทธิเข้ามาสำหรับรายย่อยในประเทศ 1,300 ล้านบาทนะคะนักลงทุนสถาบัน ซื้อสุทธิ 1,100 ล้านบาทส่วนนักลงทุนต่างประเทศนะคะขายสุทธิ 1,700 ล้านบาท ในตลาดอนุพันธ์นะคะนักลงทุนต่างประเทศก่อนหน้านั้นก็ขายสุทธิติดต่อกันนะคะประมาณสัก4วันทำการได้วันศุกร์ที่ผ่านมากลับมาซื้อสุทธิใน SET 50 Index Future นะคะปริมาณไม่เยอะเท่าไหร่398 สัญญานะคะ ก็วันศุกร์ที่ผ่านมาราคาน้ำมันดิบเริ่มฟื้นตัวขึ้นนะคะตลาดหุ้น สหรัฐอเมริกาก็ปรับตัวขึ้นนะคะหลังจากที่ปรับตัวลงติดต่อกันหลายวันนะคะวันนี้ก็คาดหวังว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็คงน่าจะฟื้นตัวขึ้นตามตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะปัจจัยในประเทศเองเนี่ยก็คือการ เปิดเผยนะคะผลประกอบการไตรมาส 4 ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตัวเล็กๆนะคะในกลุ่มธนาคารประกาศออกมาแล้วนะคะก็มีการตั้งสำรองเนี่ยลดลง นะคะก็คือตั้งสำรองไม่ค่อยเยอะนะคะอย่างที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะคะ เป็นการส่งสัญญาณนะคะว่าธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่อาจจะตั้งสำรอง นะคะหนี้เสียไม่เยอะเท่าไหร่ก็ได้นะคะผลประกอบการอาจจะดีกว่าที่อาจคาดการไว้ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการก็เป็นไปได้ตรงนี้เป็นปัจจัยบวก นะคะ ปรับฐานลงมานะคะแนวรับในการเปิดซื้อระหว่างวันให้ไว้นะคะ990 จุดแล้วก็975 จุดนะคะแนวต้านให้ไว้ 1,500 ถึง 1,700 จุดนะคะ Single Stock ที่แนะนำวันนี้นะคะก็มี KTB Future แล้วก็ปตท.สผ.นะคะ Future นะคะก็ ในส่วนของ KTB นะคะก็ราคาหุ้นเนี่ยก็ ยังทรงตัวที่บริเวณแนวรับ 22 บาทนะคะถ้าเกิดยังสามารถยืนเหนือแนวรับตรงนี้ได้นะคะแนะนำเปิดซื้อนะคะสัญญาเดือน H ของ KTB ได้นะคะ ส่วนปตท.สผ.นะคะฟิวเจอร์เนี่ยนะคะ ก็เห็นหุ้นกลุ่มพลังงานที่ผ่านมาก็ปรับตัวลงตามราคาน้ำมัน นะคะก็ราคาน้ำมันจริงๆก็ มีแนวโน้มทรงตัวนะคะแล้วก็ ช่วงสั้นๆเนี่ยมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะคะวันศุกร์ราคาน้ำมันดิบเริ่มฟื้นตัวก็น่าจะเป็นปัจจัยที่มีแรงซื้อเก็งกำไรนะคะในหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ กรณีที่ราคาหุ้นปตท.สผ.นะคะ ปรับฐานลงมาใกล้แนวรับบริเวณ100ถึง102 บาทนะคะก็คิดว่าน่าจะมีการดีดตัวขึ้นทางเทคนิคนะคะก็แนะนำนะคะว่าเข้าซื้อ ตัวปตท.สผ.นะคะฟิวเจอร์เดือน H หรือว่าเดือนมีนาคมได้ค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ